สวัสดีค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ มาข้างทางกับแวะซื้อหมักแตงโมล่ะค่ะพี่น้อง ป้าหมักโม่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศค่ะพูน สดสดๆจากสวนค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้เบิ่งเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้ออ่า แตงโมสวนหน้าเพชรเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นปลูกหมักโม่หลายหลายค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ สิกินยามใดสดๆจากสวนค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะนาเพชร สวัสดีครับเด้อค่ะ
สวัสดีครับผม
อันบอกที่ตั้งได้ป้าหมักแตงอยู่หมองใดนี่
ที่ตั้งอยู่บ้านหมู่สาม บ้านไหขวางตำบลห้วยโป่ง อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
เนื้อที่จากไรที่ปลูกหมักแตงโมนี่
สามไร่สองงานครับผม
ป้าดเอความขยันเกษตรรุ่นใหม่นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ คลิปสั้นๆเนาะนาเพชรเนาะ
ครับผม
จะอัปเดตเรื่อยๆเนาะนาเพชรเนาะหมองนี้เนาะเฮาเนาะหมองนี้เฮาสิมาอัปเดตว่าตอนมันเป็นหน่วยเป็นไงการดูแลการจะได้สูบน้ำตอกๆพี่น้องเอ้ยพี่เด้อบ่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเบิ่งเอา
นะ นะ
เอฟ ซี แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นอนเฝ้าเด้บ่นอนเฝ้าเฮียเด้
พี่น้องเยอะ
พี่น้องหลายค่ะ ต้องนอนเฝ้าค่ะ <laughs> อีหลีพี่น้อง <laughs> อยู่ไกลทางนะคะ อันนี้คือเกษตรรุ่นใหม่ค่ะเฮาบ่ต้องไปอยู่ในอ่าเมืองที่มันแออัดนะคะเฮามีงานสองงานมีไร่สองไร่นี่เฮาเฮ็ดเกษตรคนรุ่นใหม่นะคะ เก็บไปเรื่อยๆ
ศาสตร์พระราชา
แม่นราคาก็เป็นกันเอง เดี๋ยวจักหน่อยดิแม่ใหญ่กาฬสินธุ์สิอัปเดตเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้อกับแปลงหมักแตงโมของนาเพชรนะคะ แม่นว่านาเพชร
ครับผม
สิออกแบบรุ่นนี้อันนี้แบบแบบ อันนี้ อันนี้ที่เฮาปลูกไว้ตั้งแต่พุ่นนาเพชรหลายไปเลย
ไร่สองงานครับผม
ตรงนี้ไร่สองงานค่ะ อันนี้นี่แบบธรรมชาติเลยค่ะ สูบน้ำตอกๆตอนนี้เป็นรุ่นๆเด้อพี่น้องเด้อเป็นรุ่นๆแต่ว่าจะอัปเดตเบิ่งตอนนี้ได้กินไปเรื่อยๆตรงนี้แหละค่ะนี่หมักแตงโมแม่ใหญ่กาฬสินธุ์
แวะมาหากินฟรี
<laughs> มาแวะหากินฟรีพะนะ <laughs> เอาคลิปนี้ไปก่อนนะนะเพชรเนาะ
ครับผม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ